เปลี่ยนผิดเป็นถูกแค่มีหลักฐาน นึกถึงกล้องติดรถยนต์ต้องนึกถึง Axon เจ้าเดียวในไทยที่รับประกันนานถึง 2 ปีเต็ม นี่เลยกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของแท้ต้อง Axon Vector 2 อัปเกรดจากรุ่นที่ขายดีมาก ในราคาเท่าเดิม วันนี้จัดให้เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ก่อนเท่านั้น หน้าร้านขายอยู่ 1,690 บาท แต่เฉพาะคนที่สั่งผ่าน Facebook ก่อนเท่านั้น เราจัดให้ในราคาเพียงแค่หลักร้อย เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถที่คุณรัก Axon Vector 2 ส่องกระจก 2 กล้องหน้าหลัง คมชัดเห็นทะเบียนทุกคันที่อยู่ใกล้รถคุณของแท้แน่นอน บอกเลยว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็เอาอยู่ชัวร์อัปเกรดจอใหญ่กว่าเดิม 4.5 นิ้ว ภาพใหญ่เต็มตา กดดูภาพย้อนหลังจากตัวกล้องได้เลย ไม่ต้องกดดูจากอุปกรณ์อื่นก็ชัดเห็นทั่วทุกมุมถนน เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายกว่าใครไม่ต้องเพ่งให้ปวดตา ถ้าคุณเคยเจอปัญหากล้องปรับเลนไม่ได้ มุมกล้องไม่เข้ากับตัวรถ อัปเกรดใหม่ ปรับเลนได้เหมาะกับรถทุกรุ่นในไทย และไม่พอตัวเลนเป็นเลนแบบ wide angle เก็บมุมมองได้มากทั่วทั้งถนนกว่ากล้องทุกรุ่น กระจกที่ให้มาใสตัดแสงไม่รบกวนสายตาขณะขับรถและยังไม่พอคุณดูด้านข้างบอกเลย บางเฉียบบางเพียง 7 มิลลิเมตรหนักเพียง 190 กรัม กระจกรถไม่พับลงมาแน่นอน ส่วนกล้องหลังสายยาวเหมาะกับรถทุกรุ่น จะรถเก๋งรถกระบะรับรองว่าติดได้ครบ จบในตัวเดียวแน่นอน และที่สำคัญเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง มันจะต่อเป็นกล้องมองถอยได้เลยแบบนี้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยไปอีกขั้น และตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Parking Mode บันทึกขณะจอด Motion Detection ตรวจจับการเคลื่อนไหว G Sensor ล็อกไฟล์เก็บหลักฐานทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุ Loop Recording บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติหมดปัญหาเรื่องเมมเต็ม และวันนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ 1,690 บาท แต่เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ครับ เอาไปเลยจัดราคาเพียงแค่ 990 บาท ใช่แล้วครับลดจัดหนัก 990 บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางสินค้ารับประกัน 2 ปีเต็ม สินค้ามีปัญหายินดีคืนเงินใน 7 วัน รีบสั่งกันเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย จำกัดสิทธิ์ 200 ท่านแรกเท่านั้น เลือกกล้องติดรถยนต์ต้อง Axon Vector 2 ตัวจบของแท้ของจริง รีบสั่งด่วนๆกันเลยนะครับ